ครับ สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับ ในนามของกระทรวงยุติธรรมนี่ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้าร่วมในงานแถลงข่าวนะครับที่จัดขึ้นโดย สถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นองค์กรมหาชนที่ตั้งขึ้นใหม่ภายใต้กระทรวงยุติธรรม แล้วก็ร่วมกับทางกระทรวงต่างประเทศนะครับ กระทรวงยุติธรรม แล้วก็สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับ วันนี้ผมมีความยินดีที่จะแถลงข่าวเปิดตัวของ การจัดงานเสวนาระดับนานาชาตินะครับภายใต้ชื่อว่า The Bangkok Dialogue on the Rule of Law ซึ่งจะมีขึ้น ในวันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2556 นะครับ ณ โรงแรมสยามเคมปินสกี้กรุงเทพ โดยหัวข้อหลักสำหรับการประชุมในครั้งนี้ก็คือ Investing in the Rule of Law, Justice and Security for the Post-2015 Development Agenda การประชุมครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการประชุมที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเนื่องจากเป็นการแสดงบทบาทที่สร้างสรรค์นะครับของประเทศไทยในเวทีสหประชาชาติในด้านของการส่งเสริมหลักนิติธรรม ซึ่งถือว่าเป็นเสาหลักของสังคมที่มีความเชื่อมโยงกับกระบวนการพัฒนาประเทศ โดยคณะรัฐมนตรีนั้นได้มีมติเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2556 นะครับเห็นชอบให้รัฐบาลไทยนั้นเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมครั้งนี้ โดยสถาบัน DJ นะครับจะได้จัดขึ้นในความร่วมมือกับสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมกระทรวงต่างประเทศนะครับผมจึงถือ โอกาสนี้เนี่ยที่ขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ให้การสนับสนุนในการจัดการประชุมในครั้งนี้ ก่อนอื่นนั้นผมขออธิบายถึงความเป็นมาเกี่ยวกับการที่ประเทศไทยเสนอให้มีการจัดการประชุมเรื่อง Bangkok Dialogue นะครับโดยในช่วงเกือบ2ปีที่ผ่านมานั้นกระทรวงยุติธรรมนั้นได้ให้การถวายงานแก่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ซึ่งท่านดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตประจำสำนักงานสหประชาชาติณกรุงเวียนนาสาธารณรัฐออสเตรียอย่างต่อเนื่องนะครับโดยในปี 2555 นั้นพระเจ้าหลานเธอได้ทรง ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการสหประชาชาติว่าด้วยการป้องกันอาชญากรรมและความยุติธรรมทางอาญาหรือที่เรียกว่า Commission on Crime Prevention and Criminal Justice หรือเรียกสั้นๆย่อๆว่า CCPCJ นะฮะอีกตำแหน่งหนึ่งด้วย พระเจ้าหลานเธอนั้นได้ทรงมีพระวินิจฉัยว่าการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของหลักนิติธรรมและการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมที่มีประสิทธิภาพนั้นจะเป็นหัวใจสำคัญในการป้องกันและแก้ไขปัญหาข้ามชาติต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องอาชญากรรมเรื่องการค้ายาเสพติดการทุจริตการค้ามนุษย์ รวมทั้งปัญหาความรุนแรงต่อประชากรกลุ่มเปราะบางนะครับแล้วก็ทรงเห็นว่าปัญหาเหล่านี้ก็คือภัยคุกคามต่อกระบวนการ พัฒนาโดยตรง นะฮะ ในการประชุมระดับสูงของสมัชชาสหประชาชาติว่าด้วยหลักนิติธรรมในระดับประเทศและระหว่างประเทศกรุงนิวยอร์กเมื่อปีที่แล้ว พระเจ้าหลานเธอก็ทรงเป็นตัวแทนประเทศไทยมีพระดำรัสที่สะท้อนถึงแนวคิดดังกล่าวนะครับโดยประเทศไทยก็จะได้นำเสนอและก็ผ่านข้อมติสมัชชาสหประชาชาติที่ 67/186 ในประเด็นนี้ด้วย ในเวลาเดียวกันนะครับเป้าหมายการพัฒนาแห่งศตวรรษหรือที่เรียกว่า Millennium Development Goals หรือ MDGs ก็กำลังจะครบวาระนะฮะในปีคริสต์ศักราช 2015 โดยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเลขาธิการสหประชาชาติมิสเตอร์บันคีมุนนะครับก็ได้จัดตั้งคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ระดับสูงเพื่อพิจารณาวาระการพัฒนาของสหประชาชาติภายหลังปีคริสต์ศักราช 2015 หรือที่เรียกว่า Post 2015 UN Development Agenda นะครับโดยมีประธานร่วม 3 ท่านด้วยกันได้แก่ประธานาธิบดีซูซิโลบัมบัง ซูโดโยโนแห่งอินโดนีเซีย ประธานาธิบดีเอเลนจอห์นสันเซลิฟแห่งไลบีเรีย และนายกรัฐมนตรีเดวิดคาเมรอนแห่งสหราชอาณาจักร โดยคณะกรรมการ High Level Panel นั้นได้จัดส่งรายงานให้กับเลขาธิการสหประชาชาติแล้วเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีนะครับเราต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่าเป้าหมายของการพัฒนา MDGs ที่ผ่านมานั้น ไม่ได้มีการระบุเป้าหมายและตัวชี้วัดที่สะท้อนถึงความเชื่อมโยงของหลักนิติธรรม กระบวนการยุติธรรมและความมั่นคงอยู่เลยนะครับทั้งๆที่ประเด็น ดังกล่าวในประเด็นสำคัญที่จะช่วยประเทศต่างๆนั้นเนี่ยสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายในการพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ประเทศไทยจึงเห็นว่าถึงเวลาที่โลกจะต้องเปลี่ยนแปลงในเชิง ทัศนะและแนวคิดเรื่องนี้ใหม่ในเวทีสหประชาชาติ โดยเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาพระเจ้าหลานเธอก็ได้มีพระดำริให้ประเทศได้นำเสนอข้อมติสหประชาชาติสมัชชาประชาชาติในเรื่องของหลักนิติธรรมการป้องกันอาชญากรรมและความยุติธรรมทางอาญา ในระเบียบวาระของการพัฒนาของสหประชาชาติภายหลังปีคริสต์ศักราช 2015 ซึ่งต้องถือว่าเป็นข้อริเริ่มของประเทศสมาชิกอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะครับในเวทีสหประชาชาติในอันที่จะผลักดันแนวคิดดังกล่าวเนี่ยให้เป็นรูปธรรมนะครับ ในส่วนของประเทศไทยนั้นรัฐบาลโดยกระทรวงยุติธรรมเองก็มีนโยบายที่จะส่งเสริมความเข้มแข็งของหลักนิติธรรมและกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วเพราะจะเป็นส่วนสำคัญที่จะก่อให้เกิดวัฒนธรรม ของการเคารพกฎหมายธรรมาภิบาลและความรับผิดชอบต่อกฎหมายในสังคมไทยซึ่ง ไม่เพียงแต่จะส่งเสริมความเป็นอันหนึ่งเดียวกันของประชาชนในภาคส่วนต่างๆในสังคมไทย แต่ก็ยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นของประชาคมโลกเกี่ยวกับความมุ่งมั่นดังกล่าวของไทย อันจะส่งผลโดยตรงนะครับต่อการส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนรวมทั้งการที่จะดึงดูดการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ ผมจึงรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่นโยบายดังกล่าวนั้นได้สอดคล้องกับแนวการดำเนินการทูตพหุภาคีของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาซึ่งทรงเป็นองค์ประธานที่ปรึกษาของสถาบันทีเจอยู่ด้วย โดยทรงมีพระดำริว่าประเทศไทยเนี่ย อาจจะพิจารณาดำเนินการอย่างแข็งขันเพื่อผลักดันให้มีฉันทามติในระหว่างประเทศในเรื่องดังกล่าว สถาบันทีเจและกระทรวงยุติธรรมนะครับยังได้น้อมรับพระดำริและเป็นที่มาของการเสนอให้มีการจัดประชุม Bangkok Dialogue on the Rule of Law ในครั้งนี้ การประชุม Bangkok Dialogue นั้นจะมีความสำคัญสำหรับประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งในฐานะที่เรานั้นจะเป็นเจ้าภาพนะในการจัด เวทีระดับนานาชาติที่จะมีผู้นำประเทศต่างๆผู้เชี่ยวชาญระดับโลกรวมถึงตัวแทนของภาคประชาสังคมนะครับให้เกียรติเข้าร่วมเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและองค์ความรู้ในเรื่องของความสำคัญของหลักนิติธรรมกระบวนการยุติธรรมที่เสมอภาคและความเที่ยงธรรมนะครับตลอดจนความมั่นคงในบริบทของการพัฒนาอย่าง ยั่งยืนซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ในการสร้างความตระหนักและก็แรงผลักดันในทางการเมืองระหว่างประเทศให้ประเด็นเรื่องหลักนิติธรรมนั้นเข้าเป็นส่วนหนึ่งของระเบียบวาระ Post 2015 UN Development Agenda โดยสมบูรณ์ นะครับซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ สำคัญอย่างยิ่งนะครับ ครับผมคิดว่า ในรายละเอียดเนี่ยในลำดับต่อไปเนี่ยผมอยากจะเรียนเชิญท่านกิติพงศ์ กัญญารักษ์นะครับปลัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ยได้ให้ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนของกระทรวงยุติธรรมต่อไปนะครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้ครับเชิญท่านปลัดกิติพงศ์ครับ
ครับ เรื่องการจัดการประชุมในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็จะมีผลสำคัญในมิติที่เกี่ยวกับกรอบของสหประชาชาติในต่างประเทศนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของบทบาทนำของประเทศไทย ที่จะขับเคลื่อนประเด็นเรื่อง rule of law ในเวทีของสหประชาชาตินะครับเรื่องนี้ก็สืบเนื่องมาจากสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีได้เรียนให้ท่านผู้สื่อข่าวได้รับทราบแล้วก็คือเริ่มจากบทบาทนำของพระองค์ภาที่ทรงเป็นองค์เอกอัครราชทูตของไทยที่กรุงเวียนนานะครับซึ่งก็จะมีองค์การสหประชาชาติที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมอยู่ที่เวียนนานั้นด้วยนะครับ ก็ทรงริเริ่มในต้นปีนี้ที่จะ พยายามขับเคลื่อนข้อมติโดยประเทศไทยเป็นผู้เสนอเองโดยพระองค์ท่านเองเนี่ยนะครับที่จะให้ประเด็นเรื่องหลักนิติธรรมนั้นเนี่ย มาโยงเกี่ยวข้องกับประเด็นการพัฒนาของสหประชาชาตินะครับซึ่งอันนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญเพราะว่าในช่วงปี 2015 นั้นเนี่ยก็จะเป็นการครบวาระของ Millennium Development Goal ของสหประชาชาติซึ่งได้ใช้มาเป็นเวลาที่ยาวนานแล้วแล้วก็จะมาครบในช่วงปี 2015 นะครับเพราะนั้นก็ทรงเล็งเห็นว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสำคัญที่จะขับเคลื่อนประเด็นว่าเรื่อง Rule of Law นั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะไปเกี่ยวเนื่องกับมิติเรื่องการพัฒนาในทุกเรื่อง เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความยากจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอร์รัปชันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปราบปรามองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ การพัฒนาทางเศรษฐกิจต่างๆนั้นเนี่ยมันจะมีประเด็นซึ่งมาเกี่ยวเนื่องกับเรื่องหลักนิติธรรมอยู่เสมอนะครับแต่ว่ายังไม่มีใครที่สามารถที่จะโยงให้เห็นว่าการที่จะไปสู่เป้าหมาย ของการพัฒนาที่ยั่งยืนนั้นเนี่ยต้องนำเอาเรื่อง rule of law มาเป็นหลักนะครับก็ทรงริเริ่มในนามของผู้แทนรัฐบาลไทยนะครับขับเคลื่อนในเวทีสหประชาชาติที่เวียนนาจนกระทั่งมีข้อมติออกมานะครับเมื่อต้นปีนี้นะครับ ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักนิติธรรมนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องการพัฒนาโดยตรงนะครับแล้วก็ควรจะต้องขับเคลื่อนให้เป็นประเด็นที่ UN จะต้องนำไปพิจารณาหลังปี 2015 นะครับ คราวนี้ในเรื่องการพัฒนา ทิศทางของสหประชาชาติในเรื่องนี้หลังปี 2015 นั้นเนี่ยทางสหประชาชาติสำนักงานใหญ่ที่นิวยอร์กก็มีการตั้งคณะ กรรมการขึ้นมาเพื่อพิจารณาเรื่องนี้นะครับก็ทรงเห็นว่าในขณะที่กำลังจะมีการพิจารณาที่นิวยอร์กเรื่องนี้นั้นเนี่ยประเทศไทยควรจะต้องแสดงบทบาทนำ นะครับให้เห็นว่าเราเป็นผู้ขับเคลื่อนเรื่องนี้อย่างชัดเจนนะครับเพราะเราเป็นประเทศที่ไม่ได้เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่ก็ไม่ได้เป็นประเทศที่อยู่ในลักษณะที่กำลังพัฒนา ซึ่งมาเริ่มอะไรใหม่เราเป็นประเทศกลางๆ ที่น่าจะขับเคลื่อนเรื่องนี้ได้อย่างชัดเจนก็นำมาสู่ พระดำริของพระองค์ท่านที่ว่า กรุงเทพของเรานะครับน่าจะปักธง เป็นประเทศที่เชิญผู้นำระดับโลกที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาพูดคุยกันนะครับให้ชัดเจนเป็นเวทีระดับระหว่างประเทศนะครับคล้ายๆกับที่ดาวอสทำเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจ เราก็จะทำเรื่อง Bangkok Dialogue on the Rule of Law เนี่ยให้เป็นเวทีที่จะมีต่อเนื่องไป แล้วก็ปักธงให้กรุงเทพของเราเป็นเวทีที่จะมาคุย กันในเรื่องนี้ ช่วงเวลาที่ทำเรื่องนี้จะมีความสำคัญมาก เพราะว่าในปีหน้าอย่างที่ผมได้เรียนเนี่ยนะครับ ก็จะมีวาระของการที่ต้องพิจารณาเรื่องนี้ในสมัชชาใหญ่สหประชาชาติอยู่ในหลายโอกาส การที่ประเทศไทยเราสามารถจัดการประชุมระหว่างประเทศในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้เราสามารถนำผลสรุปของการประชุมคราวนี้เนี่ยไปเสนอในนามของรัฐบาลไทย นะครับในการประชุมที่สหประชาชาติในปีต่อๆไป แล้วก็จะช่วยยกระดับของภาพลักษณ์ของประเทศไทยของเรานะครับซึ่งเดี๋ยวท่านผู้แทนกระทรวงการต่างประเทศคงจะได้เล่าให้ฟังต่อไปว่าเราก็มีโอกาสของการที่จะต้อง เข้าไปเป็นคู่แข่งขันที่จะเข้าไปสู่ Security Council ของสหประชาชาติในปี 2017 นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะ ทั้งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศไทยในเรื่อง rule of law โดยตรง แล้วก็เสริมภาพลักษณ์โดยภาพรวมของประเทศไทยด้วยนะครับ ในการนี้ทางท่านรัฐมนตรีได้พูดถึงสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย หรือ Thailand Institute of Justice หรือ TIJ เนี่ยนะครับก็เป็นองค์กรมหาชนซึ่งเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานนี้โดยรัฐบาลได้จัดตั้งขึ้น สืบเนื่องจากการที่พระเจ้าหลานเธอได้ทรงขับเคลื่อน ท่านผู้สื่อข่าวอาจจะเคยได้ยินเรื่องข้อกำหนดกรุงเทพหรือ Bangkok Rules นะครับซึ่งเป็นข้อกำหนดสหประชาชาติเกี่ยวกับการดูแลผู้ต้องขังหญิงเป็นครั้งแรกที่เราได้เริ่มแล้วก็สหประชาชาติให้การรับรองแล้วก็ตั้งชื่อใช้ชื่อเมืองหลวงของเราเนี่ยนะครับเราก็ทำสำเร็จเรื่องนั้นไปเรื่องหนึ่งแล้วรัฐบาลก็ตั้ง TIJ เนี่ยขึ้นมาเพื่อเป็นองค์การที่ประสานกับสหประชาชาติในการจะขับเคลื่อนวาระขององค์การสหประชาชาติที่เกี่ยวเนื่องกับกระบวนการยุติธรรมสืบเนื่องไป เมื่อมีองค์กรนี้ซึ่งพระองค์ท่านเป็นองค์ประธานที่ปรึกษาด้วยเนี่ย ทางรัฐบาลก็เลยได้มอบหมายโดยท่านรัฐมนตรีก็ได้มอบหมายให้ทาง TIJ นะครับได้เป็นเจ้าภาพหลักนะครับในการที่จะจัดการประชุมในครั้งที่จะเกิดขึ้นนี้ซึ่งเดี๋ยวท่านผู้อำนวยการ TIJ ท่านทูตอดิศักดิ์ภานุพงศ์ก็คงจะได้เล่าในรายละเอียดการจัดงานตรงนี้ให้ฟังต่อไปนะครับในชั้นนี้ผมขออนุญาตเล่าเสริมท่านรัฐมนตรีเบื้องต้นเพียงแค่นี้ครับผม
ขออนุญาตนะครับในนามของกระทรวงการต่างประเทศ ทางกระทรวงการต่างประเทศมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ร่วม ในการสนับสนุนการจัดเสวนาระหว่างประเทศครั้งนี้ Bangkok Rule of Law นะครับผม Bangkok Dialogue on the Rule of Law ซึ่งทางกระทรวงต่างประเทศมองเห็นว่าโดยที่ณขณะนี้ทางสหประชาชาติกำลัง มุ่งเน้นการหารือเพื่อกำหนด วาระ เพื่อการพัฒนาภายหลัง ปี 2015 นะครับผมซึ่ง แน่นอน หลักนิติธรรมเป็นประเด็นสำคัญที่ทางฝ่ายไทยประเทศไทยเราอยากจะผลักดันให้เป็น ส่วนองค์ประกอบสำคัญของวาระ เพื่อการพัฒนาภายหลังคศ 2015 นะครับและโดยที่ขณะนี้เนี่ย ที่นิวยอร์กก็มีการตั้งคณะทำงานเพื่อพิจารณาประเด็นเรื่องของวาระเพื่อการพัฒนาเราก็เห็นว่าการสัมมนาที่จะจัดขึ้นกลางเดือนพฤศจิกายน น่าจะมีได้รับความสนใจและน่าจะเป็น ส่วนช่วยให้สามารถผลักดัน ประเด็นการเชื่อมโยงระหว่างหลักนิติธรรมและวาระ เพื่อการพัฒนาภายหลังคศ 2015 เนี่ยสามารถ ชัดเจนขึ้นในการหารือของสหประชาชาติ นอกจาก ประเด็นเรื่องของสหประชาชาติแล้วประเด็นเรื่องของหลักนิติธรรมก็เป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจในกรอบอาเซียนซึ่งทางไทยเราประเทศไทยเราก็พยายามผลักดันหลักการนี้ไม่ว่าจะเป็นในระดับชาติในระดับภูมิภาคและในระดับสหประชาชาติ เพราะฉะนั้นทางกระทรวงต่างประเทศก็หวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้สนับสนุนการเสวนาครั้งนี้ให้ประสบความสำเร็จแล้วก็จะมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันกับทางผู้จัดในการผลักดันให้ ประเด็นเรื่องหลักนิติธรรมมีความเชื่อมโยงกับวาระเพื่อการพัฒนาภายหลังปีคศ 2015 ครับขอบคุณ
ขอบคุณท่านอธิบดีกรมสารเทศครับ ก่อนอื่นในนามของสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย ผมต้องขอขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนและผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในการแถลงข่าววันนี้นะครับ ผมขออนุญาตแนะนำสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นสถาบันใหม่มีฐานะเป็นองค์การมหาชน ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงยุติธรรม จัดตั้งขึ้นโดยมีเป้าประสงค์เพื่อส่งเสริมและพัฒนางานในกระบวนการยุติธรรมของไทย ให้สอดคล้องกับมาตรฐานและหลักปฏิบัติสากล จะ หลักสากลรวมถึงตลอดถึงการส่งเสริมและพัฒนาองค์ความรู้ด้านหลักนิติธรรม ซึ่งผมคิดว่าความเคารพในหลักนิติธรรมจะเป็นรากฐานสำคัญของการสร้างสรรค์สังคมแห่งความยุติธรรม และความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม ทั้งนี้ ทางสถาบันมีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เป็นองค์ประธานที่ปรึกษาของสถาบัน และโดยมีท่านปลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานบอร์ดและผมเป็นผู้อำนวยการสถาบันนะครับ ทางสถาบันเองมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสสนองพระดำริของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา และสนับสนุนรัฐบาลโดยทางกระทรวงยุติธรรมกระทรวงต่างประเทศและสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ในการจัดการประชุม The Bangkok Dialogue on the Rule of Law ครั้งนี้ ทั้งนี้โดยหวังว่าการประชุมครั้งนี้จะเป็นการสร้างความตระหนักและแรงผลักดันเกี่ยวกับหลักนิติธรรมที่มีความเชื่อมโยงกับการพัฒนาอย่างยั่งยืน ให้เป็นส่วนหนึ่งของระเบียบวาระการพัฒนาขององค์การสหประชาชาติภายหลังปีคศ 2515 ซึ่งเท่ากับเป็นการแสดงให้เห็นถึงบทบาทนำของประเทศไทยในวงการระหว่างประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับภายหลังจากที่ประเทศไทยได้เคยทำสำเร็จมาแล้วในการผลักดันข้อกำหนดกรุงเทพดังที่ท่านปลัดได้กรุณากล่าวซึ่งข้อกำหนดกรุงเทพนั้นก็เป็นข้อกำหนดในการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหญิงและมาตรการที่ไม่ใช่การคุมขังสำหรับผู้กระทำความผิดหญิงนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้สหประชาชาติได้ให้การลงมติในการประชุมสมัยประชุมที่ 65 รับรองข้อมติดังกล่าวในปีคศ 2010 การประชุม Bangkok Dialogue ครั้งนี้ ผมคิดว่านอกจากจะเป็นเวทีที่ประเทศไทยจะได้แสดงบทบาทในเรื่องหลักนิติธรรมต่อเวทีการเมืองระหว่างประเทศแล้ว ยังจะเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงเจตนารมณ์และความมุ่งมั่นของรัฐบาล ที่ต้องการให้ประชาชนชาวไทยมีความรู้มีความเข้าใจและเห็นภาพมากขึ้นต่อหลักนิติธรรม ที่จะมีส่วนช่วยทำให้สังคมเกิดความสงบสุขและ มีส่วนอย่างยิ่งในการที่จะความเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจอย่างแท้จริง ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้จะนำมาซึ่งความสมานฉันท์ภายในประเทศภายในชาติและประโยชน์สุขของประชาชนทุกๆคน ผมขออนุญาตเสริมนิดนึงว่า ในการประชุมครั้งนี้เราจะจัดกลุ่มของการอภิปรายเป็น3กลุ่ม กลุ่มที่1นั้น จะเป็นเรื่องในการมุ่งเน้นการเชิญผู้นำประเทศ ผู้นำรัฐบาลหรือผู้นำประเทศที่มีชื่อเสียง ในเรื่องและเป็นที่รู้จักกันในด้านส่งเสริมด้านหลักนิติธรรมและการสร้างสันติภาพในต่างประเทศ ขณะนี้เป็นที่น่ายินดีว่าเราได้รับการตอบรับจากท่านประธานาธิบดีสาธารณรัฐไลบีเรียและมิสเตอร์โฮเซ รามอส ฮอตาซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตที่จะมาเข้าร่วมอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องกลุ่มที่2นั้น เรามุ่งเน้นในเรื่องของการเชิญนักวิชาการและนักเศรษฐศาสตร์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกเพื่อร่วมหารือเกี่ยวกับหลักนิติธรรมและการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน ขณะนี้เรามีผู้ตอบรับแน่นอนแล้ว3ท่าน คือท่านศาสตราจารย์ดร.สุรเกียรติเสถียรไทยท่านอดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ท่านที่2คือ Professor Gareth Evans อธิการบดีมหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลียซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของออสเตรเลีย ท่านที่3คือ Professor David Kennedy ศาสตราจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่มีชื่อเสียงมากนะครับ ในหัวข้อที่3นั้น เรามุ่งเน้นการเชิญผู้นำด้านภาคประชาสังคมและภาคธุรกิจ ขณะนี้มีผู้ตอบรับเข้าอย่างแน่นอนแล้ว4ท่านซึ่งเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญทั้งสิ้นคือไม่ว่าจะเป็น Professor Mark Lagon ศาสตราจารย์ประจำมหาวิทยาลัยจอร์จทาวน์ Mr. William Newcomb ประธานองค์กร World Justice Project Miss Sarah Cliff ที่ปรึกษาพิเศษของเลขาธิการสหประชาชาติด้านขีดความสามารถพลเรือน มิสเตอร์ทาริก มาสุดโคซา อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปากีสถานและสมาชิกกรรมการบริหารองค์การตำรวจสากล นี่เป็นเพียงรายชื่อของผู้ที่ตอบรับแล้วนะครับขณะนี้เรากำลังรอการยืนยัน จาก ผู้นำและผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้ที่กำลังจะทยอยตอบรับมาอีกนะครับ ผมขอในท้ายสุดผมขอเรียนย้ำว่า เรื่องหลักนิติธรรมเป็นเรื่องที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศมาก เพราะหลักนิติธรรมจะเป็นหลักพื้นฐาน ในการแก้ปัญหาคอร์รัปชันการก่อการร้ายการค้ายาเสพติดการค้ามนุษย์ ตลอดจงส่งเสริมความเท่าเทียมกันในการเข้าถึงทรัพยากรและนโยบายของรัฐ อันจะเป็นปัจจัยเสริมที่สำคัญ ของความพยายามในการขจัดปัญหาของความยากจน ปัญหาการศึกษาและปัญหาของสาธารณสุขซึ่งอันนี้เป็นเป้าหมายของการพัฒนา ดังนั้นบทบาทของประเทศไทยในการส่งเสริมหลักนิติธรรม ทั้งในประเทศ และในระดับระหว่างประเทศ จึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญยิ่ง ผมมีความเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่า ประเทศไทยเราจะมีภาพลักษณ์และมีบทบาทที่เด่นชัดขึ้นและเป็นที่ประจักษ์ขึ้นซึ่งเป็นผลจากการประชุมในครั้งนี้นะครับ ผมในโอกาสนี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการประชุมครั้งนี้จะเป็นที่สนใจและได้รับการสนับสนุนจากท่านสื่อมวลชนในทุกสาขา เพื่อเผยแพร่ให้การประชุมครั้งนี้ ประสบความสำเร็จตามความมุ่งหมายและเป็นการเพิ่มภาพลักษณ์เสริมเกียรติคุณของประเทศไทยให้เป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับให้มากยิ่งขึ้นด้วยขอบพระคุณครับ
ครับท่านปลัดเชิญนะ
ผมขอเพิ่มเติมว่าการประชุมจะจัดขึ้นในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้นะครับเป็นการประชุมวันเดียวนะครับโดยจะเน้นการเผยแพร่ในระดับระหว่างประเทศด้วยนะครับโดยก่อนที่จะเข้าสู่ panel ทั้ง3 panel ซึ่งทางท่านผู้อำนวยการอดิศักดิ์ได้กล่าวไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะมี การกล่าว statement โดยประเทศเจ้าภาพคือประเทศไทยก็จะมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ซึ่งเป็นองค์เอกอัครราชทูตของไทยณกรุงเวียนนานะครับก็จะเสด็จมา กล่าว keynote statement ด้วยนะครับจากนั้นก็จะมี ผู้อำนวยการ บริหารของสำนักงานสหประชาชาติว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมหรือ UNODC นะครับก็จะมาเป็นผู้กล่าว statement ในเบื้องต้นก่อนที่จะนำสู่ panel ทั้ง3 panel นั้นด้วยนะครับ ถ้าสังเกตดูใน3 panel นั้นก็จะเห็นถึงความพยายามของประเทศไทยนะครับที่จะ เชื่อมโยงหลักนิติธรรมให้ไม่ได้อยู่ในวงการกฎหมายกับกระบวนการยุติธรรมอย่างเดียวนะครับโดยใน session แรกซึ่งเชิญผู้นำของโลกมาพูดนั้นเนี่ยก็จะต้องการให้ผู้นำของโลกได้พูดถึงมุมมองของตัวของแต่ละท่านนะครับว่า มีมุมมองว่า หลังจากปี 2015 สหประชาชาติเนี่ยควรจะ เน้นประเด็นการพัฒนาที่เกี่ยวข้องกับหลักนิติธรรมอย่างไรนะครับโดยประธานาธิบดีของไลบีเรียซึ่งเราได้เชิญมานั้นเนี่ยเพราะท่านเป็นหนึ่งใน3ท่านนะครับของผู้ที่ทางองค์การสหประชาชาติได้แต่งตั้งให้เป็นผู้ที่จะมาพิจารณาถึงประเด็นในเรื่องของ ทิศทางของสหประชาชาติหลังปี 2015 เมื่อท่านตอบตกลงมาก็จะมีคนหนึ่งซึ่งเป็นหนึ่งใน3ของ co-chair นะครับที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้ต่อไป มาเรื่องนี้มารับข้อมูลตรงนี้โดยตรงนะครับส่วนท่านอื่นๆก็จะมีอีกหลายท่านซึ่งอยู่ระหว่างการตอบรับนะครับในข้อที่2ก็จะเป็น บทบาทของนักวิชาการซึ่งจะไปโยงว่าเรื่องหลักนิติธรรมนั้นเนี่ยมันมีมุมโยงทั้งเรื่องของเศรษฐศาสตร์เรื่องของการพัฒนาการต่อสู้เพื่อ ขจัดความยากจนเป็นต้นนะครับก็จะมีมุมมองที่หลากหลายส่วนที่3ก็จะเป็นเรื่องของส่วนที่เกี่ยวข้องกับประชาชนกับภาคประชาสังคมนะครับว่าหลักนิติธรรมไปเกี่ยวข้องกับเขาอย่างไรซึ่งก็เชื่อว่าด้วยความที่ยังไม่เคยมีใครจัด ลักษณะแบบนี้มาก่อนนะครับผลสรุปที่ได้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับต่อสหประชาชาตินะครับในการที่จะนำข้อมูลไปใช้เพื่อจะขับเคลื่อนเรื่องนี้ให้มีความชัดเจนหลังปี 2015 ต่อไปครับ
ครับ ขอบคุณท่านปลัดกระทรวงยุติธรรมนะครับท่านอธิบดีกรมสารนิเทศแล้วก็ท่านผู้อำนวยการสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ ผมคิดว่าถ้าท่านสื่อมวลชนมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ ทาง คณะข้างบนนี้ยินดีตอบเชิญเลยครับ ครับ มีไหมครับ อ๋อครับครับถ้าไม่มีก็ขออนุญาตจบการแถลงข่าวเพียงเท่านี้นะครับครับขอบคุณมากครับ